ไอ้ทิว ไอ้ทิว
อะไรอีกอะ
พากูไปเอามะม่วงที่สวนหน่อยดิ
มึงจะไปอะไรเวลานี้ กลางวงกลางวี่กลางวันก็ไม่ไป
ก็แม่เขาหวงไง เขาบอกว่ามันเป็นมะม่วงอะไรที่มันหลงฤดูหรืออะไรของเขาน่ะ
จะเก็บไปกิน
น้ำดอกไม้เขาบอกเขาจะเก็บไปกิน น้ำดอกไม้ลูกเล็กๆ กรอบๆ ดีจัง
นี่มัน 2-3 ทุ่มแล้ว
ไปเถอะ ไป ไป ไป
กลางวันไม่ไป ไป ไป
ไป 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 ทิว ทิว สองลูกพอ สองลูกพอ อะไร
มึงลาหน้าอะไรมัน
เอา ไป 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 สองลูก เร็วๆ
โอ้ย สองลูกไง
ลูกใหญ่ๆ หน่อย ใหญ่ๆ หน่อย
นี่ นี่ ถูกนะ
เขา แม่ไม่รู้แน่นอน อีกลูกนึง อีกลูกนึง
ได้แล้ว
มึงจะผลักหน้ามันทำไม
ตกใจหน้ามึง
ตกใจ ไปดิ ไป มาเอาแล้ว
เรียบร้อย ไม่ใช่ ขอกินไม่ให้กิน เรียบร้อย เรียบร้อย อะไรนะแม่
ก็ที่จะห่อไว้วันนั้นเนี่ย ที่ไม่ให้เอ็งเด็ดอะ พวกลักเด็ดไปหมดเลย ไม่ได้ห่อเลย เมื่อเช้านี้จะมาห่อ หมดเลย
เรียบร้อย
หมด หวงกิน
หวงกิน หมด ไป กลับบ้าน